เฮาสิมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดไปนะครับผม คำคำนี้บ่แม่นนักการเมืองปราศรัยหาเสียงนะครับผม แต่ว่าเป็นสิ่งที่ถ้าเราลงมือทำโคกหนองนาเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน หรือแม้แต่เกษตรพอเพียงนี่ เฮ็ดจั่งใดนะครับผม คำคำนี้ก็บ่ต้องอาศัยคนอื่นมาเว้าแทนเฮานะครับ เราสามารถทำเองได้ในพื้นที่ของเรานะครับผม คำคำนี้ยังใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้กับตัวเราและครอบครัวของเรา สวัสดีครับ พ้อกับผมนะครับ ช่องของเคนตะชาแนลนะครับผม มื้อนี้นะครับผม สิมาพูดถึงว่า เราจะมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดไปยังไง นี่สำคัญนะครับผม สำคัญมากจุดนี้นะครับผม ก็เลยอยากให้เล็งเห็นถึงความสำคัญว่าคำคำนี้นี่ มันบ่แม่นว่านักการเมืองสิเอามาปราศรัยหาเสียงเด้ เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดเขาก็เฮ็ดให้เฮาบ่ได้นะครับ นอกจากว่าตัวเราเอง ตัวเราเองทำเพื่อตัวเองและครอบครัวเท่านั้นถึงจะทำได้ เพราะว่าหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับผม จะสังเกตเห็นว่านะครับ หลายๆ ปีแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของการเมืองนี่ เขาก็สิมีปราศรัยเรื่องปากเรื่องท้องเป็นหลัก เอาเรื่องใกล้โตเป็นหลักเด้ สังเกตเบิ่งบ่ ดังนั้นนะครับผม สิ่งที่ทำได้ ในการที่จะทำให้คนเลือกก็คือปากท้อง ถ้าเป็นนักการเมืองเขาเว้าปราศรัยหาเสียงกันเนี่ย เขาเน้นปัญหาปากท้องเป็นหลักนะครับ จะสังเกตเห็นว่าขนาดนักการเมืองก็ยังเน้นปัญหาปากท้องเป็นหลักในการปราศรัย นั่นมันหมายถึงว่าหยัง นั่นมันหมายถึงว่าปากท้องเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่มันรอไม่ได้ นอกเหนือจากเรื่องอื่นนะครับผม เหนือจากเรื่องอื่นเลย ปากท้องนี่สำคัญ เพราะว่ามันมื้อกิน กินทุกวัน แล้วทีนี้เฮ็ดจั่งใดในการที่เฮากินทุกมื้อนี่ เฮาจะอยู่ในความเป็นจริง ต้องบอกว่าจั่งซั้น ให้มันอยู่ในความเป็นจริงของวลีว่า เราจะมีกินมีใช้ตลอดไป คือเฮ็ดด้วยตัวเองครับผม คำคำนี้ไม่มีใครช่วยเหลือตัวเราได้เลย นอกจากตัวเราเอง นักการเมืองก็ซอยบ่ได้ เพราะว่าด้วยบ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็อย่า คือมันมีหลายปัจจัยนะครับผม ที่สิพัฒนา ที่สิมาดูแลให้มันทั่วถึง เนื่องจากว่าเป็นคนส่วนมาก อันนี้ก็คือข้ออีกข้อหนึ่ง ถ้ามองตามความเป็นจริง ข้อที่สองก็คือว่า จะสังเกตเห็นว่า มันเฮ็ดบ่ได้นะครับผม มันหลายสมัยแล้ว บ่ว่าไผสิเข้ามาก็อย่า ไม่ว่าใครจะเข้ามาก็ตามนะครับ ไม่มีใครบริหารจัดการเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนได้อย่างจริงๆ จัง ดังนั้นนะครับ เฮาบ่ต้องไปคิดต่อครับผม เพราะว่าจั่งใดนะครับ เฮาเห็นมาหลายสมัย หลายยุคหลายสมัยแล้วว่านักการเมืองบ่สามารถที่สิเอาคำคำนี้น่ะ มาใช้ด้วยความเป็นจริงได้ มันเป็นแค่วลีที่เฮ็ดให้ทุกคนน่ะ มีความแบบว่าความหวัง ดังนั้นนะครับ การที่เฮาสิสร้างความหวังให้กับตัวเองด้วยตัวของเราเอง มันจะง่ายกว่าที่เราไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าคนอื่นในนักการเมืองก็คือคนอื่น การที่เฮาสิพึ่งพาอาศัยเจ้าของนี่ มันจะดีมากนะครับผม มันจะเป็นสิ่งที่เราพึ่งพาได้ในระยะยาว ถ้าเราทำโคกหนองนา เกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ และเกษตรพอเพียงนี่ ปัญหานี้มันจะคลี่คลายลง ต้องบอกว่ามันคลี่คลายลง มันสิค่อยๆดีขึ้น ถ้าเฮาเฮ็ดเอง ทำเองด้วยความรู้ความเข้าใจ และแก้ไขปัญหาสถานการณ์ มันสิมีกินมีใช้ไปจนตลอดชีวิตเฮาเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆ ในการพัฒนาในพื้นที่ของเรา ตัวนี้เป็นปัจจัยสำคัญอีหลีครับผม ปัจจัยสำคัญที่เฮาสิเฮ็ดให้เฮามีชีวิตรอดในสภาวะทุกมื้อนี้ ทุกวันนี้นะครับผม เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะครับ ด้วยปัญหาต่างๆ ปีนี้ปัญหาก็เพิ่มขึ้น ปีหน้าก็เพิ่มขึ้น สังเกตบ่ครับผม ยิ่งเวลาผ่านไปเท่าไหร่ ปัญหายิ่งเพิ่มพูนขึ้นเยอะเรื่อยๆ จนเฮาน่ะ สิขยับโตไปไสก็ลำบาก เนื่องจากว่ามันขาดแคลน เนื่องจากว่ามันติดปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องเป็นหลักด้วย บ่ว่าสิเป็นสภาวะเศรษฐกิจ บ่ว่าสิเป็นสภาวะการเมือง บ่ว่าสิเป็นสภาวะโรคระบาด หรือปัญหาต่างๆ ภายในโลกเฮาเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าต่างประเทศก็มีส่วน เทคโนโลยีก็มีนะครับ มีปัจจัยนี้เข้ามา ดังนั้นการที่เฮามีกิน ดังนั้นการที่เฮามีอยู่มีกินมีใช้ตลอดนี่ครับผม มันสิดีกว่าเฮาบ่มีหยัง มันจะดีกว่าเราไม่มีอะไรเลย และเราไปคิดต่อคนอื่น และเราไปหวังพึ่งคนอื่น การหวังพึ่งพาคนอื่นนี่ การยืมจมูกคนอื่นมาหายใจ ต้องบอกว่าจั่งซั้นเด้เนาะ มันเอาแน่เอานอนบ่ได้ ขนาดตัวเฮาก็ยังเอาแน่เอานอนบ่ได้ กะเสินเฮาสิ ก็แบบว่า ยิ่งเราไปฝากความหวังไว้กับคนอื่น ยิ่งเป็นไปได้ยาก ต้องบอกว่าจั่งซั้นนะครับผม นั่นแหละครับ คือตัวแปรสำคัญ ตัวแปรสำคัญว่าเป็นหยังเฮาต้องเฮ็ดโคกหนองนา เฮาเป็นหยังต้องเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ ต้องลงมือเฮ็ดครับ ทำจากเล็กไปหาน้อย ทำจากสิ่งที่เล็กๆก่อน ดังนั้นคู่มื้อนี้บ่ต้องไปคิดว่าเฮาสิขาย แล้วเราจะนำมาไปต่อยอดยังไง มันต่อยอดง่ายเนื่องจากว่าสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีนะครับผม มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีสื่อออนไลน์ที่เราสามารถเป็นของเจ้าตัวเองได้ ก็คือเฮามีตัวตน ตัวตนในโลกโซเชียล เฮาสามารถสิโปรโมทเจ้าของได้ เฮาสามารถที่สิเฮ็ดให้คนฮู้ว่าเฮามีของอยู่ของกินที่เฮาปลูกไว้ได้ ดังนั้นมันก็สิบ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ถ้าไม่มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อ หรือไม่มีพ่อค้ามารับซื้อในสวน หรือว่าเราไปขายเองนี่มันค่อนข้างที่จะลำบาก อาจจะไม่มีรถขนส่ง แต่ตอนนี้สมัยนี้มันสะดวกขึ้นนะครับผม ในการติดต่อสื่อสารกัน ดังนั้นถ้าเฮ็ดได้แล้วเฮาบ่ต้องกังวลเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะต่อยอดยังไง อันนี้หลังจากที่เฮาเฮ็ดเป็นแหล่งอาหารเจ้าของแล้วนะครับ เราสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook YouTube Instagram แล้วก็ TikTok โอ้ย หลายช่องทางครับคู่มื้อนี้ แล้วทุกวันนี้คนเฒ่าคนแก่คนผู้สูงอายุต่างๆ บ่ว่าสิเป็นเด็กหรือว่าวัยไหนก็ตามนะครับ ต้องว่าจั่งซั้น คือเขามีความเก่งในด้านของการเฮ็ดสื่อออนไลน์ ไผบ่เก่งก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับ ในการเฮ็ดสื่อออนไลน์ ดังนั้นการที่เราทำไว้เลย แล้วเรามีไว้เลยนี่ มันจะดีกว่าที่เราเพิ่งลงมือทำ หรือไม่ก็ยังไม่ลงมือทำเลย คือเฮามีแล้วนะครับผม มีเตรียมพร้อมไว้แล้ว มีอยู่มีกินเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิต่อยอดไป ต่อยอดในการพัฒนาไปสู่รายได้ รายได้ที่สม่ำเสมอ รายได้ที่มั่นคงในอนาคต ต้องบอกว่ามั่นคงนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาสร้างได้แล้ว เฮาพัฒนาพื้นที่ของเจ้าของได้แล้วนี่ เฮ็ดจั่งใดมันก็มีความมั่นคงเรื่องการอยู่ การกิน การใช้แน่นอนนะครับ สิ่งนี้มันสิเป็นตัวตอบโจทย์ในการดำเนินชีวิตของทุกๆคนได้เลย อันนี้การันตี การันตีว่ามันตอบโจทย์จริงๆ สำหรับในการดำเนินชีวิตในปัจจุบันที่แสนยากจะลำบากในสังคมภาวะเศรษฐกิจ การเมือง การเงินในสมัยปัจจุบัน ต้องว่าจั่งซั้นเลยนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบว่า โอ้ย ยากครับทุกมื้อนี้ ขยับตัวยากจริงๆ ดังนั้นนะครับ การที่เฮามากลับมาเบิ่งเจ้าของ มาพัฒนาตัวเอง มาพัฒนาพื้นที่ของเจ้าของ มันจึงสำคัญ สำคัญยิ่งกว่าอย่างอื่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าสมัยนี้ไหนสิเป็นสภาวะโลกร้อน ไหนสิเป็นสภาวะต่างประเทศ มีปัจจัยหลายอย่างครับผม เฮ็ดให้เฮาบ่สามารถที่สิพัฒนาไปตามความคิดที่เจ้าของอยากได้ได้ มันมีปัจจัยพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ดังนั้นการที่เราจะมีอยู่มีกินมีใช้ตลอดไปนี่แหละครับ คือคำตอบ คำตอบที่ดีที่สุดสำหรับการทำโคกหนองนา เกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ หรือเกษตรพอเพียงนะครับเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับผู้ใดที่คิดจะทำหรือเริ่มจะทำหรือทำอยู่นะครับ ให้ทำต่อไป อันนี้สนับสนุนเลยนะครับ เพราะว่ามันสิเป็นแหล่งอาหารของเจ้าของและเป็นแหล่งสร้างรายได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าทรัพยากรในธรรมชาติทุกมื้อนี้มันลดลงนะครับผม ตัวนี้สิเป็นปัจจัยในอนาคตที่บอกว่ามันจะสามารถเพิ่มรายได้ให้เราในอนาคตได้เป็นอย่างดีและมั่นคงนะครับผม มื้อนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผม สำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของเคนตะแชนแนลครับผม